สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาตามที่เอ่อ
สองสอง
มาอยู่ในเกมที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ และก็คิดว่ามันดู
เดี๋ยว ใช่
ไม่น่าดูเลยจริงๆนะ แต่ไหนๆก็มีคนอยากจะให้เล่นนะฮะ เราก็จะมาเล่นกันนะทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไงนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ create ก่อนนะฮะ Chapter วัน Start Party จอยเข้ามาเถอะเพื่อน มาเป็นเพื่อนเราหน่อย <laughs> หรือว่าเราต้องไปคนเดียววะเนี่ย
ฉีกไป
เออ สงสัยผมต้องไปคนเดียวแล้วล่ะทุกคน เราก็จะไปแบบคนเดียวเดียวดายนะฮะแบบ
อ้าวคุณ
ไม่
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่แบบ ไม่มีเพื่อนหรืออะไรนะฮะ เราก็จะไปตัวคนเดียวแหละ เล่นอะไรไงไม่รู้ ไปดูพร้อมกันนะฮะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งเพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้แหละ Shift or แอล ทู to run
อืม
Game Concentration อ๋อ โอเค เปิดเสียงต่ำๆไว้นะทุกคน Setting แล้วก็ลด volume ไว้ดีแล้ว
ไม่อะ
อ้าว ผมอยู่ในเกมโหมดหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วผมต้องทำอะไรวะเนี่ย
อะไร
Door is locked you should โอเค เรามาสำรวจกันก่อนนะฮะ ด้วยความแบบ วิ่งอย่างเดียวนะฮะ
อยากจบเร็วๆว่าลงอะลงได้เลย ให้ให้
โอ้โห
ได้ เดี๋ยว มาดิ
ประตูนี้เข้าไปได้ไหม ตุ๊บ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  ตุ๊บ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 โอ้โห ด้วยความที่ผมอยากจะลองดีนะ เพราะฉะนั้น ก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดูกันเถอะ อ้าว back door มันมี back door ด้วยเหรอ ประตูนี้เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมว่าประตูแถวๆนี้แหละ
รอสักเดียว
เรามาร้านค้าไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็แบบ เจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะทุกคน โอ้โห มืดๆมืดๆอย่างนี้มานี่ก็แบบ
รู้ไหมว่าเราสองห้องคนเดียวได้ รู้ใช่ไหม
โอ้โห มาสำรวจนะฮะ แล้วมันต้องไปทางไหนอะ ผมเห็นไม่เห็นมีทางไปเลย เนี่ยทุกคน มันไม่มีทางไปจริง ผมต้องอ้อมไปทางไหนอะ ทางนู้นมันก็ปิด ทางนี้ก็ปิด อันนี้อยู่แถวๆน้ำ ไม่เอาไม่เอาไม่ดี ไม่ดีนะทุกคน เราไปแถวๆนั้นดีกว่า ผมเชื่อว่ามันต้องมีทางแถวๆนี้ จุ๊บจุ๊บ เข้าไม่ได้ สองประตูนี้ก็ล็อกอยู่แล้วเนาะ
บอกว่าให้ลง
เอ่อ เรามารอดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ทางนี้เหรอทางนี้ไปไม่ได้ วิ่งล่อนแมปเลยนะฮะ เนื่องจากไม่รู้นะ เราต้องมาตามหากุญแจอะไรเปล่า เพื่อมาเปิดประตูว่าไหม ไปดูคำใบ้มันอีกที ว่ามันขึ้นใบ้เราทำอะไรบ้างฮะ เนี่ย เออ เราจะเข้าไปยิมตอนคืนนะครับ ไปหาครูฝึกพอดีว่าอยากจะมาออกกำลังกายนะแต่ว่าไม่มีเวลานะทุกคน อ่ะ ถ้างั้นเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ครูยิมนี่ก็แบบโหดไปไหนก็ไม่รู้นะ ครูยิมก็ไม่ให้เราเข้านะ ลงฝึกอะไรก็ไม่รู้ กลับดีกว่าไหมนั่นน่ะ อันนี้มันน่าจะให้เราหาอะไร ตรงเก้าอี้อะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มีทุกคน ตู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 ไม่เจอนี่ก็ล็อกอีก back door ประตูฝั่งนี้ไหมประตูด้านหลัง
โอเคโอเคโอเคเราเราอันนี้กันด้วย
โอ้เข้าซอกไม่ได้ด้วย ปุ่มกระโดดก็ยังไม่มีให้ วันนี้ผมคงเข้าไปในยิมไม่ได้แล้วทุกคน ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้ ไม่ได้ เอาล่ะ ผมรู้วิธีเข้าไปละ เราไปพร้อมกันนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง โดด